เรื่องราวเริ่มต้นที่ริมฝั่งแม่น้ำอันเหือดแห้งณชานเมืองพาลาในประเทศซีเรียขบวนทหารรัสเซียซึ่งนำโดยกัปตันดีมาชาบูรอฟผู้เชี่ยวชาญด้านการเก็บกู้ระเบิดกำลังมุ่งหน้าไปยังจุดนัดหมายขณะที่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำมีกลุ่มทหารจากองค์กรก่อการร้ายจอร์จอาลซามรออยู่ทั้งสองมาที่นี่เพื่อแลกเปลี่ยนตัวประกันทหารรัสเซียได้นำตัวนักโทษที่ชื่อจีฮาดีจอนหนึ่งในสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายที่ขึ้นชื่อเรื่องการสังหารและการบันทึกวิดีโอมาแลกตัวกับพันตรีเซนที่ถูกจับตัวไปเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนดีมาได้รับมอบหมายให้นำตัวนักโทษไปยังจุดแลกเปลี่ยนและพาตัวพันตรีเซนกลับมาภาพยนตร์ได้พาเราย้อนกลับไปเมื่อหลายเดือนก่อนหน้านี้ในช่วงเวลานั้นกัปตันดีมากำลังสอนทหารซีเรียรุ่นเยาว์เกี่ยวกับวิธีการเก็บกู้ระเบิดทหารเหล่านี้หลายคนยังเด็กมากแต่พวกเขาก็เคารพและชื่นชมในตัวดีมาดีมาเองก็มีความรู้และผ่านประสบการณ์ต่างๆมามากมายเขาเคยสูญเสียนิ้วไป3นิ้วจากการเก็บกู้ระเบิดแต่เขาก็ยังไม่ย่อท้อและยังคงสอนวิธีการจัดการกับระเบิดหลากหลายรูปแบบให้กับทหารรุ่นใหม่ดีมาสอนตั้งแต่ระเบิดแบบง่ายๆที่มีเพียงแค่สายไฟพื้นฐานไปจนถึงระเบิดที่ซับซ้อนอย่างระเบิดแบบไจโรสโคปซึ่งมีเซ็นเซอร์ที่ประกอบด้วยล้อหรือแผ่นที่หมุนได้อย่างอิสระเมื่อเซ็นเซอร์นี้ถูกกระทบแม้เพียงเล็กน้อยระเบิดก็จะทำงานในทันทีฆ่าชีวิตผู้คนที่อยู่รอบๆหลังจากการฝึกที่เข้มข้นหลายสัปดาห์เหล่าทหารรุ่นเยาว์ก็พร้อมแล้วสำหรับการทดสอบครั้งสำคัญดีมาและนักเรียนเดินทางไปยังฐานทัพร่วมของซีเรียและอเมริกาเพื่อทำการสอบระหว่างทางพวกเขาได้พบกับรถตู้สีขาวคันหนึ่งที่บรรทุกหญิงสาวชาวซีเรียและดูเหมือนว่ากำลังมุ่งหน้าไปยังทิศทางเดียวกันเมื่อมาถึงที่หมายดีมารีบสั่งให้ปิดสัญญาณวิทยุในบริเวณนี้ทันทีเพื่อป้องกันการควบคุมระเบิดจากระยะไกลซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการรักษาความปลอดภัยที่สำคัญเมื่อดีมาสั่งปิดสัญญาณเรียบร้อยแล้วเขาก็หันไปถามเจ้าหน้าที่ถึงพลเมืองที่อยู่ในบริเวณนั้นทหารซีเรียบอกให้ดีมาไม่ต้องเป็นกังวลแม้ดีมาจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจกับคำตอบแต่เขาก็ยังทำหน้าที่ต่อไปสายตาของดีมาจ้องมองไปที่หญิงสาวจากรถตู้คันนั้นเธอแต่งตัวเรียบง่ายในชุดฮิญาบสะพายกระเป๋าใบเล็กๆใบหนึ่งความงดงามของเธอดึงดูดความสนใจของดีมาอย่างเห็นได้ชัดต่อมาดีมาก็เรียกนักเรียนมารวมตัวกันและบรรยายเกี่ยวกับการทดสอบพวกเขาจะต้องเข้าไปในพื้นที่เล็กๆที่ถูกปิดล้อมไว้ที่หน้าฐานทัพข้างในมีระเบิดฝังอยู่ซึ่งพร้อมจะทำงานทันทีหากมีใครสะดุดมันเข้านักเรียนจะต้องทำงานร่วมกันเพื่อเก็บกู้ระเบิดนี้ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจนำไปสู่การเสียชีวิตของคนทั้งทีมเมื่อการทดสอบเริ่มต้นขึ้นนักเรียนซีเรียในชุดป้องกันก็เข้าไปในพื้นที่ปิดบรรยากาศดูตรึงเครียดเป็นอย่างมากเพราะทุกย่างก้าวอันตรายถึงชีวิตพวกเขาต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากขณะที่ทุกคนกำลังทำงานกันอย่างเคร่งเครียดหนึ่งในนักเรียนที่ชื่อโมซิมก็พบกับระเบิดที่ซ่อนอยู่ใต้ถุงพลาสติกเขาคุกเข่าเตรียมจะกู้ระเบิดในขณะเดียวกัน ดีมาก็มองเหตุการณ์อย่างระมัดระวัง โมซิมมีความกังวลเล็กน้อย แต่ก็พยายามควบคุมสติตัวเอง ก่อนจะลงมือจัดการกับสายไฟ และในที่สุดเขาก็สามารถตัดวงจรของระเบิดได้สำเร็จ หลังจบภารกิจ ทหารทุกคนต่างเฉลิมฉลองกัน นักเรียนทุกคนยิ้มแย้ม และรู้สึกผ่อนคลาย ดีมาเองก็เข้ามายินดีกับพวกเขาด้วย โดยแจ้งว่าประกาศนียบัตรในการจบหลักสูตรจะมอบให้ที่ค่ายทหาร นักเรียนจึงวางอุปกรณ์ลง และร้องเพลงเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน ขณะที่บรรยากาศกำลังเต็มไปด้วยความสุข หญิงสาวซีเรียที่ดีมาแอบมองเธอก็เข้ามาหาเขา ทั้งสองพูดคุยกัน และเดินห่างออกจากฐานทัพไปเล็กน้อย เธอแนะนำตัวเองว่าเธอชื่อจามา เป็นลูกครึ่งรัสเซียซีเรีย เธอกล่าวขอบคุณดีมาที่ยอมมาทำงานในประเทศที่ถูกสงครามทำลายไปแล้วแบบนี้ ระหว่างที่คุยกัน จามาเล่าให้ฟังว่า เธอกำลังรอโทรศัพท์จากใครบางคนอยู่ แต่โทรศัพท์ของเธอก็ไม่มีสัญญาณตั้งแต่ลงมาจากรถตู้ ซึ่งเกิดมาจากที่ดีมานั้นสั่งบล็อกสัญญาณในพื้นที่เพื่อรักษาความปลอดภัย ดีมาจึงสั่งให้เปิดสัญญาณกลับมา จามาดีใจมากที่โทรศัพท์ของเธอใช้ได้อีกครั้ง และกล่าวขอบคุณเขา เธอพูดติดตลกด้วยว่า ตอนนี้เธอสามารถกลับไปเล่นอินสตาแกรมได้แล้ว ทำให้ดีมานั้นขำออกมาเล็กน้อย จากนั้นดีมาก็ถูกเรียกตัวกลับไปที่ฐานทัพ เพื่อร่วมฉลองกับเหล่านักเรียน เด็กๆทุกคนต่างตื่นเต้นที่จะได้ถ่ายรูปกับเขา ดีมาจึงบอกให้จามารอเขาสักครู่ ในตอนที่ดีมากำลังจะไป จามาพยายามเรียกให้เขาหยุด ดูเหมือนว่าเธอมีอะไรบางอย่างอยากจะบอกเขา แต่ดีมาก็สัญญาว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาหาเธอ ก่อนจะรีบวิ่งไปหานักเรียน และทันใดนั้นเอง ฐานทัพก็ถูกระเบิดจนเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เปลวไฟพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เศษซากและร่างของทหาร กระจัดกระจายไปทุกทิศทาง แรงระเบิดทำให้ดีมาที่อยู่ห่างออกไป ถูกกระแทกจนกระเด็นไปไกล พอตั้งสติได้ ดีมาก็พบว่าตัวเองอยู่ในอาการมึนงง เสียงแหลมนั้นดังก้องอยู่ในหูของเขา เขาพยายามลุกขึ้น และมองไปรอบๆ ดีมาเห็นเศษซากและร่างของทหารนอนอยู่เกลื่อนพื้น เขาเดินเซไปยังเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยของรัสเซียที่มาถึงที่จุดเกิดเหตุ ท่ามกลางซากปรักหักพัง ดีมาเห็นกระเป๋าของจามาตกอยู่ที่พื้น เมื่อเขามองไปใกล้ๆ ก็พบกับจามาที่นอนหมดสติอยู่ไม่ไกล ผู้รอดชีวิตทั้งหมด รวมทั้งจามาและดีมาถูกนำตัวไปยังค่ายทหารรัสเซียที่อยู่ใกล้ที่สุด วันต่อมาเจ้าหน้าที่ระดับสูง2คน เดินทางมาที่ค่ายเพื่อสอบถามดีมา เนื่องจากเขาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่รอดชีวิตจากการโจมตีครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ต้องการทราบรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่พอเห็นว่าดีมายังไม่ฟื้นตัวเต็มที่จากผลกระทบของแรงระเบิด พวกเขาก็ตัดสินใจส่งตัวดีมากลับไปที่รัสเซีย ดีมารู้สึกผิดหวังกับคำสั่งนี้ แต่ก็จำเป็นต้องทำตาม เขาเก็บของใช้ส่วนตัว และเตรียมตัวจะกลับบ้าน ขณะกำลังเก็บข้าวของ เจ้าหน้าที่ได้มอบกระเป๋าของจามาให้กับเขา ซึ่งภายในมีโทรศัพท์มือถือและของใช้ส่วนตัวอีกหลายอย่าง ดีมายังคงนึกถึงจามา และต้องการเจอกับเธออีกครั้ง เขาจึงเก็บโทรศัพท์ของเธอไว้ในสัมภาระของเขา ไม่กี่วันต่อมา ดีมาอยู่ที่สนามบินรอขึ้นเครื่องกลับไปที่รัสเซียเป็นจังหวะเดียวกันกับที่กองทัพรัสเซียอีกกลุ่มกำลังจะเดินทางไปที่เมืองพาลาเพื่อต่อสู้กับกลุ่มไอซิสเพื่อปลดปล่อยเมืองทว่าหนึ่งในเจ้าหน้าที่เก็บกู้ระเบิดของกลุ่มก็เกิดล้มป่วยกระทันหันดีมาจึงได้รับคำสั่งให้ไปแทนทำให้เขาต้องเดินทางไปยังเมืองพาลาซึ่งอาจจะมีโอกาสได้พบกับจามาอีกครั้งดีมาและกลุ่มทหารใหม่มุ่งหน้าไปที่นั่นระหว่างทางพวกเขาได้รับแจ้งว่าทหารรัสเซียขนาดเล็กถูกกลุ่มไอซิสโจมตีที่หมู่บ้านใกล้เคียงพวกเขาจึงแวะเข้าไปช่วยเหลือขณะที่กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดโทรศัพท์ของจามาที่อยู่ในกระเป๋าของดีมาก็ดังขึ้นเมื่อเขารับสายก็รู้สึกดีใจที่ได้ยินเสียงของจามาอีกครั้งปรากฏว่าเธอกำลังอยู่ในเมืองพาลาพอดีเมืองเดียวกับที่กลุ่มของดีมากำลังมุ่งหน้าไปดีมาจึงสัญญาว่าจะไปพบกับเธอหลังจากเสร็จภารกิจขณะที่ดีมากำลังคุยโทรศัพท์กับจามาหนึ่งในรถถังของทหารรัสเซียก็ถูกโจมตีโดยระเบิดของกลุ่มไอซิสทหารที่อยู่ในรถถังได้รับบาดเจ็บและไม่สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองได้เนื่องจากถูกยิงสกัดจากฝ่ายศัตรูดีมาเห็นเหตุการณ์เข้าจึงตัดสินใจฝ่าฝืนคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเขาลอบเข้าไปใกล้รถถังและลากทหารที่บาดเจ็บออกจากพื้นที่เสี่ยงแม้ว่าผู้บังคับบัญชาจะไม่พอใจในความดื้อรั้นของดีมาแต่สุดท้ายก็เข้าร่วมกับเขาเพื่อช่วยให้ทหารรอดพ้นจากการโจมตีหลังจบภารกิจกลุ่มทหารก็เดินทางไปยังจุดหมายที่แท้จริงของพวกเขาซึ่งก็คือโรงงานผลิตก๊าซขนาดใหญ่ในเขตทะเลทรายพวกเขาได้รับมอบหมายให้เก็บกู้ระเบิดในพื้นที่นี้ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญที่เสี่ยงต่อการถูกโจมตีเนื่องจากมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์เมื่อมาถึงโรงงานผลิตก๊าซดีมาได้รับคำสั่งให้เริ่มภารกิจเก็บกู้ระเบิดทันทีเขาเดินสำรวจพื้นที่และพบกับระเบิด IED ที่กระจายอยู่ทั่วโรงงานขณะกำลังตรวจสอบอยู่นั้นเขาพบสายไฟที่เชื่อมต่อระเบิดไปยังอาคารใกล้เคียงดีมาจึงตามสายไฟไปและพบกับกลุ่มผู้ก่อการร้าย2คนที่กำลังสวดมนต์อยู่ดีมาไม่รอช้าเขาตัดสินใจยิงผู้ก่อการร้ายทันทีหนึ่งในนั้นถือรีโมทที่ควบคุมระเบิดอยู่หากดีมาไม่จัดการกับเขาระเบิดทั้งหมดที่อยู่ในนี้อาจถูกจุดชนวนได้ทุกเมื่อจากนั้นดีมาก็เร่งมือในการตัดสายระเบิดและเก็บกู้ระเบิดจำนวนมากในบริเวณนั้นพอเสร็จภารกิจเขาก็กลับมารวมตัวกับกลุ่มทหารที่รออยู่ด้านนอกพร้อมกับเสื้อกั๊กติดระเบิดที่เขานำออกมาจากตัวผู้ก่อการร้ายขณะที่ดีมากำลังจะฝังเสื้อเพื่อทำลายมันทิ้งรถของกลุ่มผู้ก่อการร้ายคันหนึ่งก็ตรงเข้ามาที่โรงงานก๊าซทหารรัสเซียเริ่มยิงรถคันนั้นทันทีแต่รถนั้นก็ยังพุ่งมาด้วยความเร็วผู้บังคับบัญชาจึงตัดสินใจยิงจรวดเข้าไปที่ใต้ท้องรถหวังจะหยุดมันไว้ให้ได้แต่นั่นก็ไม่ทันการรถได้พุ่งชนเข้ากับโรงงานก๊าซและเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงทหารหลายคนเสียชีวิตในทันทีมีเพียงแต่ดีมาและกินเล่นหนึ่งในเพื่อนทหารของเขาเท่านั้นที่รอดชีวิตนี่เป็นครั้งที่2ในรอบสัปดาห์แล้วที่ดีมารอดตายมาได้อย่างฉิวเฉียดแม้เหตุการณ์จะโหดร้ายและสะเทือนใจแค่ไหนแต่กลุ่มทหารก็ไม่มีเวลาให้พักพวกเขาถูกส่งตัวไปยังหมู่บ้านทัดมอทันทีเพื่อสืบข่าวลือที่ว่ามีการซุกซ่อนระเบิดเอาไว้ในบ่อน้ำของหมู่บ้านพอมาถึงที่หมู่บ้านทัดมอ ดีมาก็ได้รับคำสั่งให้อยู่ในที่ปลอดภัย ขณะที่พันตรีเซนและรองผู้บังคับบัญชามากาสกี้เดินทางไปตรวจสอบที่บ่อน้ำหลังจากนั้นไม่นานดีมาก็ได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นเขารู้สึกได้ถึงอันตรายจึงรวบรวมทีมทหารซีเรียและมุ่งหน้าไปยังที่จุดเกิดเหตุเมื่อไปถึงเขาพบว่าหมู่บ้านกำลังเกิดการสู้รบกันอย่างดุเดือดระหว่างทหารซีเรียกับกลุ่มก่อการร้ายจอสอาซามดีมาและทีมของเขารีบเข้าไปจัดการกับศัตรูจนพื้นที่นั้นสงบลงแต่ก็ต้องแลกมากับการสูญเสียอันใหญ่หลวงเพราะมากาสกี้ถูกสังหารอย่างโหดร้ายในขณะที่พันตรีเซนถูกจับตัวไปเป็นเชลยต่อมาดีมาได้รับคำสั่งให้เดินทางไปยังเมืองพาลาซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านทัดมอเขาได้รับอนุญาตให้เริ่มการสอบสวนเพื่อตามหาตัวพันตรีเซนที่ถูกจับไประหว่างที่อยู่ในเมืองดีมาได้รับโทรศัพท์จากจามาที่ขอให้เขาไปพบกันอีกครั้งการสนทนาระหว่างพวกเขาทำให้เราได้รู้ว่าดีมาเคยผ่านการหย่าร้างมาก่อนและนับตั้งแต่เขามาทำงานในเขตสงครามเขาก็ได้เจอแต่ด้านมืดของมนุษย์หลังจากหลายปีที่ต้องอยู่ท่ามกลางความโหดร้ายในที่สุดเขาก็มีโอกาสได้แบ่งปันช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นกับใครสักคนแม้ว่าเธอจะหลงไหลในอินสตาแกรมแต่ดีมาก็รู้สึกว่าเขาได้เจอกับคนที่ทำให้ชีวิตของเขามีความหมายอีกครั้งวันนั้นดีมาไปพบกับจามาพร้อมกับช่อดอกไม้เธอเล่าให้เขาฟังถึงความเศร้าในอดีตที่เธอต้องสูญเสียครอบครัวจากสงครามความสูญเสียที่คล้ายกันยิ่งทำให้พวกเขาเข้าใจซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้งในที่สุดทั้งคู่ก็จูบกันอย่างดูดดื่มดีมาใช้เวลาทั้งคืนไปกับจามาแต่ในเช้าวันรุ่งขึ้นเขาจะต้องรีบออกไปทำภารกิจต่อเนื่องจากตอนนี้พวกเขาได้รับข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับที่อยู่ของพันตรีเซนมาแล้วดีมารวบรวมทหารซีเรียบางส่วนและมุ่งหน้าไปยังตลาดท้องถิ่นพวกเขามีนัดกับสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายที่อ้างว่ามีศพของพันตรีเซนอย่างไรก็ตามพอพวกเขามาถึงสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายกลับปฏิเสธที่จะให้พวกเขาตรวจสอบศพเว้นแต่ว่าจะได้รับเงินค่าจ้างก่อนเท่านั้นหนึ่งในทหารซีเรียของกลุ่มดีมาเริ่มสงสัยว่านี่คือกับดักและเตือนเพื่อนร่วมทีมให้เตรียมพร้อมสำหรับการปะทะในเสี้ยววินาทีนั้นเองก็เกิดการยิงกันอย่างอุตลุดกลุ่มของดีมาใช้ความได้เปรียบจากจำนวนคนที่มากกว่าจัดการกับกลุ่มก่อการร้ายไปได้สำเร็จแต่ที่น่าเศร้าก็คือมีพลเรือนผู้บริสุทธิ์ต้องเสียชีวิตไปด้วยหลังจากการต่อสู้ดีมาเดินไปตรวจสอบศพที่กลุ่มก่อการร้ายอ้างว่าเป็นพันตรีเซนและพบว่านั่นไม่ใช่ศพของเขาแท้จริงแล้วการนัดพบกันในครั้งนี้เป็นแผนหลอกลวงเพื่อเรียกค่าไถ่จากทหารรัสเซียอย่างไรก็ตามในบริเวณนั้นดีมาพบโทรศัพท์มือถือของกลุ่มก่อการร้ายตกอยู่และสิ่งที่อยู่ในโทรศัพท์เครื่องนี้ก็ทำให้โลกของดีมานั้นพังทลายภายในโทรศัพท์มีวิดีโอ ที่แสดงให้เห็นว่าผู้นำของกลุ่มก่อการร้ายจอร์จอาซามกำลังร่วมงานเลี้ยงอยู่ในบ้านของจามาและเธอเองก็ดูใกล้ชิดสนิทสนมกับสมาชิกในกลุ่มอย่างชัดเจนทันใดนั้นภาพความทรงจำในตอนที่ฐานทัพระเบิดก็ย้อนกลับมาอีกครั้งเขาตระหนักได้แล้วว่าวันเกิดเหตุจามาได้ขอให้เขาเปิดสัญญาณวิทยุให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งตอนนั้นจามาอยู่ในจุดที่ปลอดภัยและเธอก็คือคนที่กดระเบิดผ่านทางโทรศัพท์นั่นเองความเจ็บปวดและความผิดหวังทำให้ดีมารีบเดินทางไปหาจามาที่บ้านของเธอทันทีพอไปถึงเขาได้พบกับสมาชิกกลุ่มจอร์จอาซามกำลังคุยกับเธอดีมาไม่รอช้าเขายิงสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายทันทีจากนั้นก็เข้าไปเผชิญหน้ากับจามาเธอยอมรับและบอกกับดีมาว่าเซนยังมีชีวิตอยู่และกลุ่มของเธอก็ยินดีจะปล่อยตัวเขาหากได้รับตัวจีฮาดีจอนกลับไปดีมานั้นตกลงจะทำการแลกเปลี่ยนตัวประกันที่ริมฝั่งแม่น้ำนอกเมืองพาลาก่อนที่ดีมานั้นจะออกจากบ้านไปเขาตัดสินใจยิงจามาอย่างเย็นชาสะท้อนถึงความเจ็บปวดและความผิดหวังที่ถูกคนที่ตัวเองไว้ใจทรยศภาพยนตร์นั้นกลับมาที่ฉากแรกอีกครั้งดีมาส่งตัวจีฮาดีจอนให้กับกลุ่มก่อการร้ายและรับตัวพันตีเซนกลับมาแต่ทันใดนั้นกลุ่มก่อการร้ายก็รีบถอยไปอย่างรวดเร็วดีมารู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติจากนั้นเซนก็บอกว่าใต้เสื้อของเขาถูกติดตั้งระเบิดแบบไจโรสโคปเอาไว้ซึ่งมันมีความซับซ้อนและต้องใช้ทักษะขั้นสูงในการเก็บกู้หลังจากพยายามอยู่นานดีมาก็สามารถถอดระเบิดออกจากตัวเซนได้สำเร็จเขาสั่งให้เซนหนีไปยังที่ปลอดภัยแต่ความจริงแล้วระเบิดนั้นยังไม่ได้ถูกกู้มันยังคงทำงานอยู่แต่ดีมาตัดสินใจจะสละชีวิตของตัวเองมันช่างเป็นฉากหักมุมที่น่าสะเทือนใจเหลือเกินจากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ